สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง 6 สิ่ง ที่นักจิตวิทยา บอกกับคนรุ่นใหม่ ผู้ฟังทุกๆท่านครับเราต้องยอมรับกันนะครับว่าคนรุ่นใหม่นั้นสามารถสร้างสรรค์ตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะครับเป็นสตาร์ทอัพประสบความสำเร็จเป็นอายุน้อยร้อยล้านกันเยอะมากทีเดียวบนโลกใบนี้นะครับวันนี้นักจิตวิทยาได้มีการแบ่งปันเรื่องราวดีๆ6สิ่ง อาจารย์หน่องขออนุญาตนำมาส่งมอบให้ดังต่อไปนี้นะครับ นักจิตวิทยาบอกว่า 1. คนรุ่นใหม่ ควรแบ่งเวลาของตัวเองให้ชัดเจน พร้อมสำรวจตัวเอง เพื่อค้นหาจุดเด่นที่ทำได้ดี เนื่องจากในยุคปัจจุบันนะครับ โลกโซเชียล ด้วยการที่เรามี อุปกรณ์ตระกูลสมาร์ททั้งหลายนะครับทำให้เรานั้นจดจ่อกับอะไรได้สั้นลงบางครั้งก็ไปเสียเวลากับบางสิ่งหรือหมดเวลาไปกับบางอย่างบางแอปพลิเคชันบางแพลตฟอร์ม หากเราสามารถแบ่งเวลาของตัวเราเองให้ชัดเจนมีการสำรวจเพื่อค้นหาจุดเด่นที่ทำได้ดีแล้วก็สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราย่นย่อระยะเวลาที่จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จได้ 2 ครับ อย่าใช้เวลาด้วยการรีบเร่งทำไปเสียทุกอย่างให้รวดเร็วบางครั้งมันอาจจะพลาดพลั้งได้นะครับความหมายหมายถึงว่าอย่ากดดันตัวเองจนเกินไปควรผ่อนคลายซะบ้าง 3 ครับ สร้างความพอดีให้กับชีวิต ที่ภาษาฮิตๆในภาษาอังกฤษก็คือ work life balance นะฮะการสร้างความพอดีให้กับชีวิตนั้นจะมีความสุขมากครับ ต่อมาคนรุ่นใหม่ที่นักจิตวิทยาเขาสื่อสารมาข้อที่4ก็คือ ฝึกในสิ่งที่เราควบคุมได้ ความหมายหมายถึงไม่ควรไปเสียเวลากับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมหรือ control ได้ครับ 5. เราสามารถเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ปรารถนาได้แต่ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงครับ หากเรามีความกล้า ที่มากพอในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งต่างๆที่เราประสงค์หรือมุ่งมา่ปรารถนาก็จะปรากฏครับ 6. เราต้องพึ่งพาตนเองได้ มีผู้คนมากมายรอการหยิบยื่น หวังแต่จะพึ่งผู้อื่นโดยไม่มองถึงจุดที่ตัวเองนั้นมีและโดดเด่นดังนั้นครับนี่คือ6สิ่งที่นักจิตวิทยากำลังจะบอกต่อมายังคนรุ่นใหม่รุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมขอเป็นสะพานมอบสิ่งดีๆให้วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ